สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนนะคะ แล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะ พี่พี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์มาได้จ้ะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ มาจ้ะพี่องค์แรก องค์แรกจ้ะ องค์แรกพี่ขาเป็นหนุมานค่ะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าทำมาจากไม้อะไรนะคะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าทำมาจากไม้อะไรนะคะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหนุมานนะจ๊ะพี่นะคะ ไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่นะคะสวยๆจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นปากน้ำนะเขียนว่ารุ่นสามจ้ะพี่นะคะเป็นพระผงของขวัญปากน้ำรุ่นสามจ้ะพี่นะคะพร้อมกล่องพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะพี่พร้อมกล่องนะ นะจ๊ะ พร้อมกล่องพี่เป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่พร้อมกล่องนะเป็นแบบนี้นะพี่นะคะชัดไหมจ๊ะพี่จ๋าชัดไหมจ๊ะ แป๊บนึงนะนะคะพี่ โอเคจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะพี่อันนี้จ้ะพี่ พร้อมกล่องค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ พร้อมกล่องนะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นสมเด็จปากน้ำพี่จ๋านะคะ หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่นะคะ หลวงปู่ทวดเหมือนกันจ้ะพี่นะคะเป็นกล่องไม้ขีดค่ะพี่เนื้อว่านนะ เนื้อว่านนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นกล่องไม้ขีดเนื้อว่านจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านกล่องไม้ขีดจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้ขุนแผนคู่ค่ะพี่ ขุนแผนคู่นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ้ะ สวยงามจ้ะพี่ค่ะนะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นขุนแผนคู่นะคะพี่เป็นขุนแผนคู่นะคะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ขุนแผนจ้ะหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ฝั่งตะกรุดนะพี่จ๋านะคะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ฝั่งตะกรุดนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ารายการนี้จะเป็นสายคาดเอวนะพี่พร้อมเบี้ยแก้ปู่บุญนะเป็นสายคาดเอวจ้ะพี่มีเบี้ยแก้อยู่สองอันนะพี่นะคะ ตะกรุดจะมีอยู่สามดอกอย่างนี้จ้ะพี่ตะกรุดจะมีสามดอกอย่างนี้นะคะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทพี่เอาจริงๆนะพี่คุ้มนะแค่เบี้ยแก้ข้อสองอันแล้วตะกรุดก็สามอันแล้วจ้ะพี่นะคะ แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวนะพี่ไม่แน่ใจว่าหลวงปู่บุญหรือเปล่านะพี่นะคะ แปดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ รายการนี้นะคะรายการนี้จะเป็นอาหลวงพ่อพรหมจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่นะคะ พิมพ์เขากว้างหลังตรงจ้ะพี่มาเป็นช่อนะพี่นะคะมีทั้งหมดเก้าองค์จ้ะพี่ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะ มีทั้งหมดเก้าองค์ค่ะพี่หนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นช่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่จ๋านะคะ ภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะจ๊ะพี่นะคะ เก้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่ อ่าเป็นตะอ่าเป็นแหวนนะเป็นแหวนเชือกถักพี่ เป็นแหวนเชือกถักจ้ะพี่จ๋านะคะไม่ทราบที่นะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ แหวนเชือกถักเก่าไม่ทราบที่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ความยาวของมีดนะพี่พร้อมปอกรวมด้ามนะเจ็ดครึ่งจ้ะพี่เจ็ดครึ่งนะ เจ็ดครึ่งจ้ะพี่นะคะ ด้ามเป็นจับอ่าเป็นงานะพี่ด้ามเป็นงาจับนะ ด้ามจะเป็นงาจับจ้ะพี่พี่จ๋ารายการนี้ สองพันสองร้อย บาทจ้ะ รายการนี้ สองพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ด้านในจ้ะพี่จ๋าเป็นทรงขุดว่านจ้ะ อ่าไม่ใช่ค่ะพี่ขออภัยจ้ะเป็นจักรนารายณ์จ้ะพี่ เป็นจักรนารายณ์นะพี่จ๋า สองพันสองร้อย บาทพี่เป็นปลายแหลมนะเป็นมีดทรงปลายแหลมจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นจักรนารายณ์จ้ะพี่นะคะตรงด้ามจับจะเป็นอ่างานพี่ ตรงด้ามจับนะจะเป็นงาจ้ะพี่นะคะพี่ดูความเก่า พี่ดูความเก่าจ้ะพี่ถ้าเกิดว่าสนใจและภาพไม่ชัดนะ พี่ไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเป็นมีดจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ สองพันสองร้อย บาทจ้ะ รายการนี้ สองพันสองร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่โอเคไหมจ๊ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดจ้ะพี่เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญปู่สุขวัดปากคลองจ้ะพี่เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าพี่รายการนี้นะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดคุ้มข้างจ้ะพี่เป็นตะกรุดคุ้มข้างพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงจ้ะพี่รายการนี้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะ นะคะพี่ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดคุ้มข้างนะพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสร้อยคอหรือว่าอะไรพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ ตรงตะกรุดก็จะมีรอยจานจ้ะพี่ตรงตะกรุดก็จะมีรอยจานจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่สภาพเก่าๆจ้ะพี่สวยๆนะพี่ถ้าเกิดว่าสนใจนะพี่จ๋าแล้วภาพไม่ชัดนะจ๊ะพี่พี่ไลน์หาหนูนะอันนี้เป็นตะกรุดนะพี่ของหลวงพ่อเดิมนะพร้อมปลาจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นสร้อยข้อมือจ้ะพี่ เป็นสร้อยข้อมือพร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมมีปลาจ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ กลมๆจ้ะพี่นะคะมีปลานะพี่นะคะ เป็นข้อมือนะพี่ซื้อฝากลูกฝากหลานได้นะพี่นะคะใกล้จะปีใหม่จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นสีผึ้งจ้ะ เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะ ในนี้จะมีสิงห์จ้ะพี่มีสิงห์หนึ่งตัวนะมีตะกรุดจ้ะพี่ตะกรุดหลายดอกมากสิงห์เนี่ยแม่ค้าไม่ทราบนะว่าสิงห์อะไรนะแล้วก็จะมีปลาสองตัวจ้ะพี่จ๋ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้เปิดแบ่งปันนะหนูให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นสิ่งพ่อเดิมจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ รายการนี้สวยไม่แพ้จ้ะพี่นะเป็นงานะ ด้ามที่ว่าเป็นเนี่ยหนุมานหรือเปล่าหรือลิงจับหลักเนี่ย อันนี้ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่า หนุมานหรือว่าอะไรนะพี่นะคะ แต่ตรงนี้เป็นงานะพี่ตรงนี้เป็นงานะเล่มนี้ตรงนี้เป็นงาจ้ะพี่ปอกไม้ด้ามงาจ้ะพี่ ปอกไม้ด้ามงาจ้ะพี่จากความยาวจ้ะพี่ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณสามนิ้วเกือบครึ่ง สามนิ้วเกือบครึ่งจ้ะพี่จ๋านะคะ นี่ค่ะพี่ เป็นด้ามงานะพี่เป็นด้ามงานะ นะคะเป็นเท้าเป็นเป็นเป็น ไม่ทราบว่าหนุมานหรือว่าอะไรนะพี่นะคะ ถ้าเกิดสนใจนะพี่แล้วภาพไม่ชัดพี่ไลน์แต่พี่นี่คือสภาพด้านในนะ เล่มนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ เล่มนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่นะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่นะคะ ให้ดูชัดๆอีกทีนะคะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าก็พยายามให้ชัดนะพี่นะคะ ชัดไหมจ๊ะพี่นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เขาบอกว่าเป็นเขี้ยวหลวงพ่อปานนะนะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่มีรอยจานพี่จ๋ามีรอยจานจ้ะอุ้ย มีรอยจานนะจ๊ะพี่นะคะ มีรอยจานจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่เป็นงานะ เป็นสิ่งจ้ะพี่เป็นงาแกะนะ มีงวงด้วยมีรอยจานจ้ะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกโคตรสิงหรือว่าอะไรนะพี่เพราะว่าตรงสิงจะเป็นเหมือนงวงช้างนะข้างๆนี่เป็นเขี้ยวนะข้างๆจะเป็นเขี้ยวค่ะคุณลูกค้าจ๋าข้างๆจะเป็นเขี้ยวนะทั้งสองฝั่งจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะมีรอยจานจ้ะพี่ มีรอยจานนะพี่ขานะคะ รายการนี้จะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่สมเด็จปกโพจ้ะพี่ เป็นพระสมเด็จปกโพจ้ะพี่จ๋าด้านหลังจะเป็นยันตุ๊กตานะหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นยันตุ๊กตาหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ หลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมจ้ะ รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์นะจะมีเศษผ้าจีวรอยู่หนึ่งแผ่นนะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นขุนแผนปู่ทิมเช่นกันจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นเหรียญนะด้านหลังจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้นะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้เช่นกันจ้ะพี่รายการนี้นะมีตะกรุดอยู่ด้านหน้าสองดอกส่วนด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่จ๋า วัดท่าซุงจ้ะพี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะพี่รายการนี้นะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปิดตาจ้ะพี่ปิดตาหลังแบบจ้ะใช่หลังแบบไหมใช่จ้ะพี่นะคะเนื้อจะออกสีทองๆนะพี่องค์นี้นะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ อันนี้ไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่สำหรับรายการนี้นะคะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นปู่เอี่ยมจ้ะ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะพี่นะคะเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อจ้ะพี่หลวงพ่อท่านขายจ้ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อท่านขายก้นอุจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้ค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทวดจ้ะพี่เนื้อว่านจ้ะ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่นะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะมีเม็ดแวบๆด้านหลังนะพี่ไม่ทราบว่าเม็ดอะไรนะอันนี้ได้มาแบบนี้จ้ะพี่จ๋ารายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาชีโบจ้ะไม่ทราบพิมพ์จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นพระปิดตาชีโบนะคะพี่อันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จะเป็นปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้เป็นเนื้อเมกะพัดนะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะ ด้านหลังมีรอยจานนะพี่เป็นเนื้อเมกะพัดจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะส่วนองค์จะเป็นรูปหล่อปู่เอี่ยมจ้ะเนี่ยค่ะ เขียนว่าปู่เอี่ยมจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ องค์นี้จะพี่จ๋าจะเป็นหลวงพ่อจงนะคะพี่วัดหน้าต่างนอกนะคะพี่นะคะ เป็นเหรียญกับพี่ด้านหลังเขียนว่ากันภัยนะคะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นเหรียญโบราณพิมพ์สองหน้าจ้ะ เป็นเหรียญโบราณพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่ขานะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้จะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะเป็นหลวงปู่สุขนะพี่ เป็นหลวงปู่สุขเนื้อเมกสิทธิ์ด้านหลังมีรอยจานนะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อ่าเป็นหลวงพ่อปานขี่นกจ้ะพี่เป็นพระเนื้อดินนะคะพี่นะคะ เป็นพระเนื้อดินนะพี่หลวงพ่อปานขี่นกจ้ะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะกรอบเป็นกรอบเงินนะพี่กรอบเป็นกรอบเงินนะรายการนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะรายการนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ากุมารหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ กุมารพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ อาเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะจ๊ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นเต่า เต่าห้าร้อยบาทจ้ะพี่ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่จ๋า เป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่ด้านหลังเป็นยันนะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกันจ้ะพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ มีลงรักนะจ๊ะพี่มีลงรักนะเป็นเหรียญพ่อกันหกร้อยบาทจ้ะเหรียญวัดบ้านแหลมจ้ะพี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่นะคะ อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่สมเด็จเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นตาปั๊มนะจ๊ะพี่ ด้านหลังจะเป็นตาปั๊มนะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งจ้ะพี่นะคะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบนะคะพี่ว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะพี่นะคะ น่าจะเป็นเนื้อดินมั้งคะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เช่นกันจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะ อันนี้เปิดในราคาห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เนื้อจะออกเขียวๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะโอเคไหมคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ้ะ อี พี นี้มีแค่นี้นะถ้าเกิดสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์หาหนูจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรบกวนฝากคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยค่ะสวัสดีค่ะ